ผลการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย 2025 AFC Beach Soccer Asian Cup Thailand 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดสุดท้าย ที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคูเวต โดยทีมชาติไทยลงแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว 2 นัด ชนะอินเดีย 3 ประตูต่อ 0 ชนะเลบานอน 5 ประตูต่อ 4 มี 6 คะแนนเต็ม เกมนี้หากชนะหรือไม่แพ้ในเวลาปกติจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มทันที ผลการแข่งขันเป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคูเวตในช่วงต่อเวลาพิเศษ 4 ประตูต่อ 3 โดยในเวลาปกติเสมอกันที่ 3 ประตูต่อ 3 ทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่ม A พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการคว้าชัยชนะ 3 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มได้เป็นครั้งแรก สำหรับทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายจะเข้าไปพบกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 26 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ ช้างศึก และช่องทีสปอร์ต 7